เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมิโนระอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเกม Free Fire หรือ Minecraft นะครับ แต่เรามาอยู่ในเกม แทนแทน อ่า อะไรวะ อ่า OMEGA LEGENDS นะครับผมเออ ก็เป็นเกมหนึ่งที่แบบคล้าย พับ จี มากเลยนะครับ เกมนี้คล้าย พับ จี Lite มากกว่านะ เพราะว่ามันมี อาร์ พี จี ด้วยนะครับผมเออ spoil ไปซะเฉยเลย โอเคไม่เป็นไร มันคือเหมือนเหมือนการ์ตูนอ่ะเออเป็นการ์ตูนแบบ พับ จี เปลี่ยนแปลงเป็นการ์ตูนอ่ะเออโอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่างๆกันของตัวเกมนะครับผมถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้หรืออ่าเข้าไปดูเอ่อเข้าไปค้นหาใน Play Store เออแล้วก็พิมพ์ว่า OMEGA LEGENDS นะครับ Legend เออนั่นแหละไปเดี๋ยวเราไปดูที่ อ่าตัวละครอ่าเป็นตัวละครก็จะมีเยอะแยะหลากหลายเลยนะครับ ประมาณนี้นะ คือมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมอืม แล้วก็ตั้งต่อไปก็จะเป็น เราสามารถหากิลได้นะเออหรือว่าสร้างกิลของตัวเองก็ได้นะครับผม ทางด้านต่อไปก็ จะเป็น season อันนี้คือสามารถแบบเติม season ได้นะครับเหมือน Free Fire และ พับ จี เลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ คือถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ ลองกดเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโหมดแต่ละโหมดให้เราเลือกเล่น นะครับผมอืมก็ มียากนะครับก็โหมดต่างๆโหมดฝึกซ้อมก็มี แล้วก็ร้านค้า เติมเพชรเติมทองก็มีนะครับผมก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของอ่า กิจกรรมต่างๆของเกมเออ กิจกรรมต่างๆของเกมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะแยะ ก็ ถ้าจะได้ของรางวัล ก็เล่นเอาได้นะอืมก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผม โอเค เราทางในอีกอ๋อร้านค้าตัวละครซื้อไอเทม ทางด้านอันนี้ก็จะมีตัวละครแล้วก็อะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็น skin ตัวนะครับ อันนี้ก็ตัวละคร ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็มีแค่นี้เนาะ เกมมันเพิ่งเข้ามาแล้วเปิดตัวใหม่นี่ก็ skin ปืน ก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ ก็พอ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 งามอ่ะเออ นี่ก็ไอเทมเสริมต่างๆนะครับ อือหื ก็เยอะน่าดูเลยอ่ะเออ ก็พอสมควรอ่ะ โอ้ skin ปืนอย่างเท่อะปืนเนี้ย โอ้โหเกินเท่เกินเท่เกิน โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแต่เรา สามารถชวนเพื่อนให้มาเล่นกับเราได้แค่สามคนนะเออคือแบบให้ให้แบบ แค่ แค่รวมกับเราก็สามคนอ่ะเออประมาณนั้น ตรงนี้ ซื้อเหรียญทองก็ถูกกว่า Free Fire อยู่นิดนึง นะครับ ที่เห็นด้านซ้ายก็ซีซั่นสองไม่รู้ว่าซีซั่นแรกเป็นยังไงแต่ว่าซีซั่นสองมาแล้วเอองงงงมาก ก็รายละเอียดตามนี้ก็ไปหาอ่านกันดู นะครับผมโอเค โอ้ตัวนี้ก็สามารถมารับฟรีได้นะครับ เนี่ยรับไปเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็ premium pre-order นะครับผม ก็ pre กันได้นะถ้าใครอยาก pre อ่ะเออ ก็ไม่ลำบากหรอกถ้าคนที่มีตังค์อ่ะเออแต่ผมไม่มีตังค์ โอเค เราพูดมากเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าไปกันเลยไป มา หน้าเข้าเกมก็จะประมาณนี้เออเข้ามันในเกมแล้วเออไม่ใช่หน้าเข้าเกม สำหรับแบบนี้ก็จะมีประมาณถึงเก้าสิบคนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ใช่แล้วถึงเก้าสิบคนเลยนะครับฟังไม่ผิดหรอกเก้าสิบคนครับ โอเค เราจะดิ่งพัสสุธาลง ที่โรงงาน ส่วนกลาง นะครับผมโอ้โหขึ้นแบบนี้เลยเหรอเจ้าก็ดีเหมือนกันนะ จะได้รู้ว่าที่ไหนเป็นที่ไหนนะครับที่เกียร์เปิดแมป นะ โอเค ปึ๊บโอ้โห ลงแบบนี้ เดี๋ยวนะ ผมจะบอกได้เลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ หาของง่ายมากครับแค่เราลงไปเราก็ได้ของแล้วนะครับ ดูไม่เชื่อเห็นไหม เห็นไหม เราก็ได้ของแล้วเออ แต่ว่าอีกอย่างที่ผมลืมบอกท่านผู้ชม ผมไม่ได้ใส่ หูฟังเล่นนะครับผมเออคือแบบ ไม่ได้ยินอะไรเลยนะจะบอกให้ได้ยินแต่บางบางอย่างอะแล้วมันก็มั่วกันมากเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าเสียงผมหรือเสียงศัตรูเฮ้ยคนคนจังหวะนี้เข้าหัวหนึ่งเม็ดเข้าหัวสองเม็ดสามเม็ดอุ้ยจะแตกอุ้ยจะแตกอุ้ยจะแตกไปแล้วครับจังหวะนี้ skill ครับ skill ตัวละครที่ผมใช้ก็สามารถเหาะได้นะครับ โอเคตอนนี้ปาระเบิดควันไปนี่ โอ้โหเป็นพายุแจ๋วครับ จังหวะนี้รีลูกปืนแล้วก็วิ่งครับ โอ้มีคนยิงกันตุ้มตามตุ้มตามเต็มไปหมดเลย เฮ้ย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 โอ้ข้างๆเขามี เฮ้ยเก็บเก็บปีมีเกาะเกาะระเบิดแถว ระเบิดมาอย่างนี้ ก็โยนสิครับแป๋ว ตุ้ม ตุ้มไหม ตุ้มเฉยเปียเพื่อนเราล้ม ไม่มีคนอยู่บนหลังคา มีคนลงบนหลังคา เรามีปืนพก เรามีแค่ปืนพก เล็งไปอย่างหวะนี้ ต้องโดนแล้ว อือหือ เข้าหัวเฉย เข้าหัวเฉยว่าไง ว่าไง อือหือ เฮ้ย ลูกปืนหมด เปลี่ยนปืน ยิงต่อ ยิงต่อ อือหือ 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 โดนไหม โดนไหม โดน โอ้โห คือเจาะก่อนมันไม่เข้าเลยอ่ะ เออ คือแบบหนาเกิน หนาแบบหนามากๆ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ระเบิดกับดักนะครับ โอเค วางไว้ วางไว้เผื่อมีคนมาติดกับ เราต้องหาปืนนะเนี่ย เราไม่มีปืนอ่ะ เห็นไหม ไม่มี มันมีแต่ของอย่างอื่น ผมเล่นทีไรมันมีแต่แบบของเยอะอะ แต่ว่าตานี้ โอ้โห ดาบคาตานะ เออ คาตานะก็มี อุพันยาแป๊บ จะ จะบอกว่าเกมนี้พันยาแล้วเดินได้นะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอเค ตาหน้าคน จังหวะนี้ ต้องโดนหัวบ้างแล้วแหละ โอ้ เข้าหนึ่งเม็ดอยู่ เออ จังหวะนี้ เฮ้ย มีคนด้านข้าง มีคนด้านข้าง ปืนพกอีกแล้วหรือ อะไรกันนะครับเนี่ย มีแต่ปืนพก แต่ว่าปืนพกเราก็ลูกกระสุนเป็นร้อยเลยนะ อ้าว อ้าว จังหวะนี้ เข้าหัว เล็งหัว เข้าหนึ่งเม็ด โอ้ มันโดนเกาะรัวๆ แสดงว่าไอ้นี่เกาะหนาพอสมควร มา จังหวะนี้ ต้องดวลกันแล้วแหละ โยนระเบิดไป มันต้องโดนแล้วแหละ ไม่โดนไม่ได้แล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ด้านล่าง ด้านล่าง ก็ ก็เข้ามา ก็เข้ามา ก็เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ อืม เกาะจะแตก เกาะจะแตก หลบก่อน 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 ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เหาะไปนู่นแล้ว มันเหาะไปนู่นแล้ว ก็มาไหม ก็มาไม่โดนว่ะ ไม่โดน แอบหลังหินเหรอ อืม น่าจะไปแล้วแหละมั้ง ไป เราไปช่วยเพื่อนยิงกันดีกว่า เฮ้ย ใครอะเมื่อกี้แมปแมป แมปแมปมาใครอะ ใครอะ ช่างเถอะ คงไม่มีแล้วแหละ เฮ้ย ปืน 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 เยี่ยมไปเลย โอ้โห โอ้โห เจ็บ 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 อื้อหือ มาด้านหลังได้ไงวันนี้ โอ้ตายแล้ว โอ้เกิน ไม่ได้ใส่หูฟังก็ประมาณนี้ เออ ไม่ได้ใส่หูฟัง โอเค เกมใหม่ก็ได้วะ มา จังหวะนี้เราได้ปืนก่อน เราได้ปืนก่อน เราลงก่อน จังหวะนี้ เราได้ปืนก่อน ยิง หัวรัวๆแล้วไหม อือหือ แล้ว What the fuck ยังวะ ไป เกมต่อไป จะจะบอกว่าเกมนี้เราสามารถซื้อของหรือไอเทมก็ได้นะครับ หรืออัปเกรดเกราะหรือปืนก็ได้นะ เนี่ย อัปเกรดปืนเขาอัพไปเลย เงินเราก็หาได้ตามเก็บ เก็บแล้วก็ฆ่าคนได้นะ เออ เกราะก็ประมาณเนี้ย ก็คือแบบอัพเกราะให้มันหนาขึ้นนะ เออ ได้อะ แบบเป็นอะไรที่จ้าบมากเลยจะบอกให้ ต่อไปก็อัปเกรดของแต่งปืนได้นะครับ ถ้าตังพอนะ เออ เฮ้ยคนด้านหน้า จังหวะนี้เข้าหัวหนึ่งเม็ดเข้าหัวสองเม็ดโอ้บังเกอร์ใหญ่เกินเฮ้ยมีคนมาด้านหลังจังหวะนี้ต้องต้องออกก่อนต้องต้องอ้อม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 ต้องมา จะพูดว่าอ้อมหรือออบโอ้ยอะไรวะเนี่ย บังเกอร์ใหญ่เกินตัวอะไรวะนั่น ผมยังไม่ทันไม่มีตัวละครนี้เลยนะบังเกอร์ใหญ่ๆเนี่ย เฮ้ยมีคนมีเสียงคนยังไงโอ้โหยิงจังหวะนี้หนึ่งคิวไปครับจังหวะนี้โอ้อะไรจะง่ายดายขนาดนั้น ไป จังหวะนี้แอบปึ๊บปึ๊บหายไปไหนแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว ไอตัวเมื่อกี้บังเกอร์ใหญ่ๆโอเคไม่เป็นไรเก็บของก่อนเนี่ยเงินมันก็จะ drop แบบเนี้ยให้เราเก็บได้ตามสบายเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง ก็ยิงให้โดนสิครับโอ้โหบังเกอร์ใหญ่เกิน บังเกอร์ใหญ่เกิน ที่ปืนอะไรวะนั่น ใช่ปืนที่เราใช้อยู่นะใช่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาปืนนี่แหละประมาณสามปืนเออ อ่าด้านหน้าเอ้ยโดดลงมาแล้ว ยิงโอ้โหบังเกอร์ใหญ่เกินเราต้องเพิ่มเกราะให้ตัวเองก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้แตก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 จะแตกไหมวะ โอ้โหเกิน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 โอ้โหโอ้เพิ่มฮิวเลือดก่อนแป๊บนึงตัวตัวนี้สามารถอ่าเพิ่มเกราะให้ตัวเองแล้วก็ฮิวเลือดได้นะครับเดี๋ยวเราไปอ่าหลบก่อนโอเค โอเคอ่า อย่านะอย่าพุ่งมานะพุ่งมานี่สวยเลยนะ โอ้โห ก็มาดิครับก็มาดิเออ อะไรกันครับ ปึ๊บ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 เฮ้ยด้านบนเหรอ ด้านบนเหมือนจะได้ยินด้านบน นั่นไง อยู่นั่นก็มาดิอือหือก็เอาสิครับยิงไม่โดนครับเพราะอะไรเพราะเน็ตปิงครับจังหวะนี้โอ้แตกแล้วเน็ตปิงว่ะท่านผู้ชมโอ้โหเกินเอ้ย โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ อย่างน้อยก็โดนว่ะ เอาเรื่องนะ มา ไป วิ่งหาคนต่อไม่ยุ่งแล้วตัวนี้ ลำบากเกิน ลำบากกับมันเกินโอ้โดดอยู่นั่นน่ะอะไรวะนั่นน่ะ ผมว่านะ เราออกจากตรงนี้กันดีกว่า เออเฮ้ยคนคนคนจังหวะนี้ เราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ให้ได้อือหืออือหืออือหือเกาะรัวๆครับโดนเกาะรัวๆไอ้ไม่กอดหาไอ้ไม่กอดหาโอ้มันไม่ยอมแพ้ว่ะเฮ้ยสัตว์อะไรไปแล้วก็มาดิก็มาดิ โอ้โหโอ้โหลูกปืนหมดโอ้โหรีลูกจังหวะนี้ยิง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  เอาปุ๊บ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 โอ้โหหลบได้เฉยเลยว่ะ อะไรกันวะ เฮ้ยมันยิงมามันยิงมาหลบก่อนหลบก่อน ตรงนี้โอ้โหมีคนยิงแต่อย่างน้อยก็โดนเกาะเราอะเออ เกมนี้เป็นเกมอะไรที่ดีมากต้องโดนเกาะเกาะแตกก่อนถึงจะแตกเออ
Warning. Incoming bombardment. New lead slayer has been identified.
แจ๋วอะเออยังแจ๋ว ก็มาดิครับ จังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไงโดดไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บของเยอะของเยอะของแต่งอย่างเยอะนั่งไงนั่งไงนั่งไงวิ่งอยู่นั่นน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ จะเล็งเอาเอาปืนนี้ดีกว่าปืนนี้เอาสมได้แค่นี้เหรอ ไม่เป็นไรเห็นไหมแล้วก็แล้วก็แหละ เอี่ยงวะ โอ้ตายแล้ว อะไรวะเนี่ย ก็ถูกฆ่าเฉยเลยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ